เตรียมตัวเฮ็ดหยังนะแม่จีนนี่
อืม
แม่จีนเตรียม
ฮะ
ก็สิอัด
เตรียมตัวเฮ็ดหยังเจ้านี่
เฮ็ดตู้ของแข็ง
มัน
เตรียมตัวของแข้งเนาะนี่ขั้นตอนเฮ็ดตัวของแข้งเขาก็ซื้อแป้งมันสำปะหลังมาเนาะ
นี่มาอ้ายมาบ่ายเมืองเนี่ย เออ อืม
แล้วเราก็เทใส่ผสมน้ำร้อนแล้วก็คั้น
อ้ายมาเมืองไงวะล่ะมันบ่ได้เลย
มึงบ่ายมึงเลย
มันเป็นพุยๆเลยตัวนั้นยังว่าคันนั่นนั่นก็ยังได้เลย
คลิปนี้ได้ทั้งเลขได้ทั้งวิธีการเฮ็ดขนมของแข้งเลยค่ะ
อืม
เลขสิออกแล้วมื้อนี้เตรียมทำบุญไปอั่นมื้ออื่นงานหยังนะแม่จีน
ทอดเทียน
งานทอดเทียน ทอดเทียนอยู่วัด วัด วัดป่าช้าบ่ วัดป่าช้าบ้านศรีสุขห้วยโมงเลยเนาะ
วัดใหญ่เฮาบ่
วัดป่าช้าเด้
บ่ละเนาะวัดอุทัยธรรมพุ่นเนาะ
วัดปราสาทบ่
อืม
โอ
วัดป่าช้าบ้านศรีสุขห้วยโมง
้
วัดอุทัยธรรม
ติ
มาเด้อจ้า มื้ออื่นทอดเทียนเด้อ
สามัคคีอุทัย
มื้อนี้กำลังเตรียมของหวานไปทำบุญนำกัน
มันเฮ็ดขนมชั้นน่ะแม่ว่าขนมชั้นที่เฮาอันนั้นแหมที่เขาซื้อบักทันมาขีดสีแดงสีเขียวสีดำแหม
อืม
เพิ่นก็สิเทแป้งมันแล้วก็ต้มน้ำร้อนเทใส่
กับแป้งมันคือกันนี่นี่
มันก็ยา
น้ำร้อน
มันบ่ได้
น้ำร้อนใส่ค่อนวิธีการเฮ็ดข้องแข้งเด้อค่ะผู้ใดบ่เคยเห็น
ไสนี่บ่ อืม อืม
เอาพ่อใหญ่ออด อันเว้าสู่ฟังแหน่พ่อใหญ่เถียนฝันว่าจั่งใดได้เลขตัวใดงวดนี้น้าโอบว่าหาเราได้สิบสี่บ่แม่นบ่
เออมันได้สิบสี่
งวดนี้เด้
วันนี้ได้ได้สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่เอาพี่น้อง มีแนวทางเด้อคนคนเพิ่นผู้โชคผู้หมานงวดว่าหันเพิ่นฝันได้สิบสี่ว่าซั่นงวดนี้ฝันได้สี่ศูนย์สี่เพิ่นแปลเอาเองเพิ่นก็เลยมาบอกพี่น้องเพิ่นให้ซื้อสี่ศูนย์สี่แต่ว่าเพิ่นฝันว่าหยังก็บ่รู้ดอกค่ะเพิ่นไปไร่ไปนา
เอาไว้แต่เฮ็ดอันนั้นมันราดหน้าทุ่งนั่นผู้ใดว่าเฮ็ดได้สอดก็ก็มาจากอันโทรศัพท์ไปบ่ย่าบ่
มันร้อนเนาะแม่จีน
อืม
ย่าบ่เว้าข้างอ้าย
อืม
แล้วได้พันหนึ่งติงวดบ่ค่ะ
อืม
เอานี่ค่ะของแข้งของแข้ง
ต้องเอาตัวสีใหม่มาไว้งาม
เออ
มันคือเนี่ยไปเฮ็ดสีขาวบ่งาม
วิธีทำครอ่งแครงนะคะอ่ะดูดูดู
บ่แม นเอาขาวผสมแหม
เอามาแม่เอามาแม่สีมาลงให้กูแม่ออด
น่ะน่ะน่ะเห็นบ่เห็นบ่
เอาสีใส่ล่ะ สีสีสี
เดี๋ยวเด้อ
เอาคือเหนียวอยู่หึ
เอาสิผสมสี
สีได้ไม่กิน
เหนียวมันเหนียวติดมือเฮาแบบอัน
อันนี้สีหยังไม่กินสีแดงบ่
ติดเลยแล้วออด
บ่ได้เฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะของแข็งนี่เราอันนี้คั้นน้ำร้อนเด้อค่ะนี่สีหยังอันนี้
สี
สีเขียว
ป๊าดเป็นตาแซ่บจ้ะ
เดี๋ยวมันก็จะออก
เป็นตาแซ่บว่าซั่นว่ะ
อืมมันจะออกมาสวยๆนั่นเห็นบ่
อุ้ย
เอาใส่อีกวะ
งามแท้อันนี้
ใส่ใส่
แซ่บ่โก้ลงไหมอืมมีแต่สีเขียวล้วนบ่เมื่อกี้
เออสีอื่นบ่มีแหม
โอ้ก็เอามาหลายช่วงบ่ซั่น
สีแดงก็บ่มี
อืม
เอาสีสีเขียวกับสีขาวสองสีก็ได้ดอก
ซื้อซื้อเรือนไผ ซื้อเรือนไผ
สหกรณ์พู้นเด้อ
ล่ะ บัดมันออกมาทั้งอันนั้นเขียวอันนี้ก็เขียวบัดนี้
นี่พี่น้องกว่าสิได้ของแข้งมื้ออื่นเพิ่นสิเตรียมไปทำบุญ งานทอดเทียนอยู่วัดป่าช้า
อืม
บ้านศรีสุขห้วยโมงมาเด้อจ้า ตอนเช้าเด้องานเริ่มตอนเช้า
พอแล้วอบ
อันนี้เฮ็ดไปเป็นโรงทานบ่แม่จีน
อืม บ่แล้ว
เฮ็ดไปวัดนี่บ่
บ่เฮ็ดไปวัด
อืม
แต่ว่ามื้ออื่นสิมีโรงทานเด้อค่ะพี่น้องสิมีโรงทานเด้อผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะอันเจย่าว่าเราสิเฮ็ดโรงทานทอดไก่นะมื้ออื่นพอดีล่ะไปส่งเด็กน้อยโรงเรียนสิไปเฮ็ดซอยเลาอยู่ดอก
เอามาส่งท่านเคยใส่คุณบ่
ไอ้ผู้ผู้ผู้ถุงใหญ่ผู้
ไปขอเงินคืนมา
อันนี้ผู้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดสีขาวมันมีสองสีว่าซั่นก็เลยเฮ็ดสีขาวกับสีเขียว
ใช่ไหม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 
ถ้าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็นเด้อค่ะตัวของแข็งนี่
บางคนเขาเจ้าเอานั่นเฮ็ดเด้
สีแดงก็บ่มีแม่นบ่
อันอันหวีนี่ซื้อใหม่เด้อค่ะบ่แม่นหวีเก่า
อืม อืม
เฮ้ยไปเบิ่งเฮียนเหมียวมีบ่
ดอกค่ะ หวีเพิ่นซื้อใหม่เด้อค่ะบ่แม่นหวีที่ใช้แล้ว
ถามแล้วบ่มี
ว่ามื้อเช้าก็ไปหาเบิ่งบ่มีแหม
หวีสะอาดค่ะ
บ่มียายหาให้กูแล้ว
อิหยัง
ยายไหม
เรือนยายผอกยายผงว่าพู้นเด้
เพิ่นว่าอั่น
งามสวยงามนะคะนี่ฝีมือล้วนๆนะคะเนี่ย
เพิ่นที่เสียนโทรบอกอั่นมันซื้อมามันไปอั่นหนองหลวงอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวไปอธิบายเฮ็ดด
อืมีเอาตัวเออเฮ็ดจั่งซั้นมันค่อยงามให้เขาเขาเจ้าเบิ่งนำสี
อืม
เอองามเนาะเอามันคืองามแท้ฮึเอามันกำลังสิเป็นสีเข้าเนื้อเนาะพาด
มันเป็น
มึงแม่สีติดมือแม่มึงสิล้างออกบ่บุบะ
ผู้ผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดขนมนี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะสมบุกสมบัน
ลูกอันแบบสีว่ามันดินน้ำมันมันแล้ว
ปานปั้นดินน้ำมันดิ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 นเขาเอิ้นดินหยังดินดินเบาอะนะ
ลูกลูกว่ามันดินน้ำมันแล้วมันมาเล่นบ่ท่านเป่าไปโรงเรียนอยู่บ่
ไปไปเรียนหากันอยู่มื้อเช้านี่
มันว่าอยู่ท่านเป่าก็บ่มาโรงเรียน
เออ
นั่งเซเวอยู่บัดเป๋ามาแล้วแล่น
มันว่า
มึงคั้นเนาะมึงแม่ออดมึงว่าบ่เสียมึงสิติดมือมึงอันจนอิดเลยแหละมันบ่เป็นจั่งซี้เดะ
ออกมาหา อันนี้ค่ะเด้อ
เขาเจ้าคือเขาเจ้าเฮ็ดลอดซองบ่ซุมนี่
อันผู้ใดอยากเฮ็ดก็
บ่รู้
เอาแป้งมันสำปะหลังเด้อค่ะ
พวกพวกพญสานี่เนี่ยเขาเจ้าไปเฮ็ดอันนี้
แป้งมันสำปะหลัง
เขาเจ้าซื้ออยู่นั่นแม่นบ่
เออเขาเจ้าเอาแต่ซุมนี่ล่ะว่าซั่นพวกพญสา
แล้วก็เอาน้ำร้อนเทใส่แล้วก็คั้น
บัดนี้มันคนละ
เฮ็ดโตข้องแข้ง
ร้อนๆนะคะ
อย่างนี่บ่เฮ็ดขนมลอดช่อง
ลอด
ลอด
ถ้าใครอยากผสม
ซ่อง
ช่อง
สีก็ซื้อสีผสมอาหารม
เขาละซองให้แหม
เออ
า
โอ้ยก็สิแม่นตั่ว
เออมันคนละอันคนละอย่างเนาะตัวนอนมันแข็งบัดนี้ตัวตัวลอดช่องน่ะมันมันเป็นนิ่มๆเป็นผุๆ
บ่
เลยคนละอย่างกันเลย
สวยแต่วะเราเฮ็ดแล้วเราต้องใส่ถุงไว้เด้อค่ะมันจะเย็นเราต้องเก็บความร้อนมันไว้
ต้องปั้นเย็นเด้
เฮ็ดอันเท่านั้นเขาจะมาอบ
เออ
เพิ่นสิเฮ็ดสองสีเด้อค่ะสีเขียวกับสีขาวเลขของผู้เพิ่นโชคดีว่าหั้นเพิ่นฝันได้สิบสี่เพิ่นถูกอยู่เด้อค่ะแต่เพิ่นก็ได้บ่หลายเนาะเพิ่นเล่นบ่หลายเพิ่นเล่นได้พอพอได้ฟังงวดนี้เพิ่นฝันได้สี่ศูนย์สี่ว่าซั่นว่าสี่ศูนย์สี่เอ้าพี่น้องมักบ่สี่ศูนย์สี่เด้อให้โชคให้หมานเด้อซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะสี่ศูนย์ซื้อขึ้นซื้อลงบ่หรือซื้อตรงๆโลด
จักแล้ว
ฮึ ศูนย์สามเอาบ่ ซื้อศูนย์สามกับศูนย์สี่เนาะเอาแถม
อืม อืมซื้อซื้อไว้โลด
อันแอดมินแถมศูนย์สามตัวหนึ่งเด้อค่ะสามศูนย์ เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี้ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ ลงท้ายด้วยสามศูนย์ว่าซั่นว่าพอดีมันเก่าใกล้เคียงกับเลขเพิ่นเนาะ สี่ศูนย์
เฮ็ดไว้ดูหาได้เฮ็ดขนมอันนั้นอันนี้ มันสิเป็นลอดช่อง
มึงสิเป็นลอดซองละอ๊อดมึงเห็นบ่มันติดมือมึง
มือมือบ่มัน
อย่ามาเว้า
โอ้ยของหมู่ก็ติดคือกัน
บ่บ่มันก็ติด อันนี้แม่จีนยังบ่ติดเลย
มันคนละอย่างเนาะ
อันโอเพสีเขียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวอันเดี๋ยวเอาสีขาวมาแล้วเดี๋ยวไม่กินเฮ็ดได้ได้
นั่นยังเมียงอยู่อัน ขอพระเกษตรน้ำยายใหม่มา
ถ้าไปเฮ็ดมันติดหวีเห็นบ่บัดนี้
หวายมันก็สิติดไปทั่วทีบทั่วเดียนตัว
หืม
ขนาดมือยังติดเนาะ
แต่มือยังติด อืมมันก็สิไปทั่วทีบเลย
ปาดมือผู้เฮ็ด
เฮ็ดโลด
ถ่ายเอาอยู่บ่อิ๋ว
เหนียวโพดเนาะ
เออถ่ายเอาให้มันได้แปดนาทีครึ่งนะ
อืม
ตามไอ้ขั้นตอนของเขา
อืม
แปดนาทีครึ่งใกล้สิฮอดแล้วล่ะให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะให้มันได้แปดนาทีครึ่ง
เอาเฮ็ดตัวน้อยซะมันบ่อบ
ฮะ
เฮ็ดหาตัว
เฮ็ด
นี่
อ้วนๆน่ะเด้
โลด
นี่พี่น้องพี่น้องวิธีเฮ็ดของแข็งเอาเบิ่งนำกัน
ออกบ่ไหลวะ
อืม
ออกบ่ล่ะ ตู้ปั่นเล่นอีก
สีเขียวกับสีขาวก็สวยอยู่นะคะเนี่ย
อุ่นซะอีกมันสุก
มันบ่มีสีแดงแหม
สีแดงบ่มีหมด
นี่ยายผงบ่มีบ่
จังว่าบ่ได้ไปเลย
ๆบันคนละซองก็เขียวอันนี้ก็เขียวบัด
มันสิคนละเนื้ออยู่ดอก อันนี้มันกลมๆแบนๆ
เดี๋ยวเงินมาหาเลาะ
เดี๋ยว
นี่ไปหาเลาะซั่นว่า หาเลาะซื้อเลข <laughs> เอาพี่น้องอย่าลืมมาเด้อค่ะ งานทอดเทียนบ้านศรีสุขห้วยโมง ทุ่งสวรรค์
เอาซองเดียวบ่สองซอง
อยู่วัดอุทัยธรรมเนาะค่ะวัดป่าช้าเด้อค่ะ
ซองเดียวก็ได้
ทางไปบ้านน้อยบ้านท่าวลีเด้อค่ะ อยู่แปะถนนอยู่เด้อวัด มื้ออื่นสิมีโรงทานพร้อมเด้อค่ะ มาเด้อ มาเอาโรงทานนำกัน มากินโรงทานเด้อ มาทำบุญร่วมกันเด้อค่ะ มื้ออื่น เช้าวันที่สิบเจ็ดสิงหา
อ่ะมันคือบ่ไป
มื้อนี้เตรียมของหวานเตรียมหยังไปเฮ็ดบุญนำกันมื้ออื่น เอาพี่น้อง อย่าลืมแนวทางเด้อ
อ้าวเขาสิเอารถหยังไปล่ะอู
พี่ครับมันตัว
ที่
ลูกเต้าค่อยสิได้ไปนำ
สี่ศูนย์สี่เด้อค่ะ กับสามศูนย์เด้อ คลิปนี้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม